สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันที่วัดปู่ลึกลับครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ครับมาตามแนวทางต่องวดนะครับ มาตามแนวทางต่องวดปู่ลึกลับครับงวดที่ผ่านมากับเขาแต่เลขในตารางครับ คือ 7 ครับ 7 ก็มีของปู่ลึกลับ แล้วก็เลขไม่น่าลงทุนครับก็ถือว่าสอบผ่านครับ เลขไม่น่าลงทุน ดับเอาอยู่ครับ ของปู่ลึกลับเนาะครับ ส่วนมื้อนี้ปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็เข้ามาเบิ่งมาฟังนำกันเด้อครับ ที่สำคัญเข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ถ้าว่าท่านได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นำเด้อครับ พี่น้องครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่อง เมื่อนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงวัดปู่แล้วครับ เขามากราบนมัสการปู่นำกันเด้อครับ พี่น้อง FC ครับ กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการค่ะปู
สาธุเจริญพรเจริญพรโอ้ย
เป็นยังไงเนาะปู่งวดที่ผ่านมา
โท โทรไปก็บ่รับเว้ย
บุ้ย
แต่ฝันปูเนาะค่ะปูฝันตองหวัดอ่ะ068
แม่น
กันกลับ
ก็
6เป็น9
ซุ่มไม่ออกเขาเจ้าตีตัว06 09แต่ว่าเขาเจ้าซื้อบ่ได้
แมนแมนจ้ะ09
ซุ่มไม่ออกเขาเจ้าสิเอาแต่ตัวนั้นล่ะซุ่มอื่นเขาเจ้าเพิ่นบ่เอาดอก
อืมครับ
เพิ่นขึ้นกระดานไว้ตรงไหนเพิ่นสิเอาแต่ตัวนั้นเพิ่นว่า6โอ้ย6กับ9มันก็ตัวเดียวกันเฉพาะเพิ่นนั่นฝันแล้วเอามือพลิกขึ้นจังซี่เนาะ
ครับ
มันเพิ่นเหลียวเห็นเลข6กับเลข5พลิกขึ้น
ครับ
ว่าอยู่ว่า6นี่มันต้องหันหัวลงเป็นเก้าคัก
พริกเนาะปูเนาะ
เอ้อโอ้ยเรื่องนี้คืออะไร
แต่ปู่กับคะนิ่งเลขตัวเก่าเลขตัวเก่าที่ปู่
ว่าเลขตัวเก่า
มันก็ 903 มันก็90อีหลี
เออ
มันจะอยู่หันนี่หลีเนาะปู่เนาะ
มันจะหันนี่ดีโอ้ตาย
คะนิ่งแต่เลขตัวเก่าว่าซั่น
ก็เจ้าซื้อบ่ได้ซุมไม่ออกเลขอัน
แต่ว่ามือเลขออกปู่ก็ได้อยู่ที่ปู่
ไอ้โทรไปอยู่หันบ่มีไฟรับนะ
โอ้ยยากแล้วปู่มัน
ว่าเอ้า ก็จะโทรไปหามนตการว่าเอ้าสิคือกันละติก็สิบ่รับคือกันแล้วว่ะ
ค่ะบ่แน่แล้วค่ะ เพราะว่า
ก็บ่แน่เนาะ
โทรไปอยู่มัน
โอ้บ่ได้รับดอกสังครับปูเพราะว่าเมื่อวันที่1 ไปกาฬสินธุ์ค่ะครับรถ
ที่หนึ่ง นั่นละ
ผมก็ยากอยู่กับปู่แปดศอก
เดี๋ยว
ครับมื้อนั้นก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์ปู่
ว่าเอ้ามันสวยแล้ว4 โมง 3 โมง 4 โมงแล้วมันคิดเอ้าไป
โอ้ คิดเอาบ่ปู่
บ่แล้วไปเบิ่งสูตรบัดนี้มันมีสองหลายดิบัดนี้สองมันก็หลาย
โอ้ปู่ไปเบิ่งสูตรมื้อนั่นน่ะติมื้อ
เออสองมันหลายเกินสามสูตรมีสองเบิดเนาะสองหลักหน่วยมีเบิดเลย
โอ้ ปูได้ไปจับใส่เจ็ดนั่นบ่ปู
เนี่ยจับใส่เจ็ดบัดนี้เพราะว่าเจ็ดมันหลักสิบเจ็ดกับแปด อาจารย์นั่นก็โอ้ย เพิ่นนั่นเอามาแต่ดัน พุ่น ชัยภูมิ82ว่าซั่นโอ้ย ห่วยมันเข้ากันเลยตัวนี้ว่า72 82ซั่นตัว
จับใส่กันเลยบ่ปู
จับใส่กันเลยหลักสิบหลักสิบ
จะเลยโป๊ะเลยมันบ่ปูมือหวยออก
เอาเขียนเลขดับไปเด้อ
เลขดับก่อนเอาพี่น้อง
จดตามเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
จดตามไว้เด้อ
จดตามปูเลยพี่น้อง
จดตามนะคะ
จดตามไว้57
เดี๋ยวนะปู57จี
51 39 67
67
34 48 28 13เบิดละ โอ้อีกตัวหนึ่ง 24
24
หมด ทำนั่นน่ะ ทำเก่า
ครบแล้วโนปู
เนี่ย
เป็นตับเป็นมีเลขดังอยู่ด้วยนี่ปู
<laughs>
1551เนี่ยละปูส่งซ่อมเบิง
เอาเลข อันนั้นได้ป่ะนี่
อยู่ในตารางครับปู
เลขในตารางได้ใส่ละ
จดไปน้ำเด้อค่ะ FC
จดไปน้ำเด้อ เลขในตาราง มี36 มี3มี6มี4มี7
ตัวหน่อยถ้าเอาเห็นอยู่ดอก
นั่นละ จับคู่
ว่าไม่วิ่งมันบ่ครับปู
วิ่ง6
วิ่งหก
วิ่งมันบ่ค่อยเขาเหมือนเมื่อกี้ก็วิ่ง8ก็บ่เขา แต่ว่าก็ไว้เป็นนั่นจะสิเป็นแนวทางไป
ค่ะ
วิ่งหกจิปู
63 73 64 74ทำนั่นนะ เด้อไปเอฟซีก็ดันผู้ใดบ่มักที่ปูจับให้ก็ไปจับใส่เด้อนั่น6กับ7เป็นหลักสิบเด้อ6กับ7นะ
6กับ7เป็นหลักสิบ
งาน อาศัยรถเครื่องงวดเมื่อกี้ละงวดเมื่อกี้นี่มัน7กับ8หลักสิบนะ
วันนี้6กับ7หลักสิบเนาะค่ะปู
เออ หาจับใส่เลย
แต่ว่าตามที่สถิติที่ผ่านมาส่วนมากหลักสิบจะแม่นเนาะค่ะ
แม่นหลักสิบนะ บ่มีพลาด หลักสิบ
6กับ7นี่หาตัวมาใส่
หาตัวมาใส่เลย
คันบ่มากตัวที่ปูจับให้
แน่กันว่ามาตัวที่ปูจับให้
งวดวัน17ก็อยู่หลักสิบพอดีเลยเนาะปูเนาะ
แม่น 7กับ8มันเป็นหลักสิบเมื่อกี้นี่
ค่ะ ปูมินิมิตฝันไปจ้าฝันไปครับปู
ฝันเมื่อคืนนี่จนเมื่อออกก็เจ้าว่ามันตาย
โอ้ย
ฝันเมื่อคืนนี่
6:30ไหม
ปูว่าได้ไปบิณฑบาต
บัวเขาเจ้ายางมาอ้อมเบื้องกุดก็เจ้าว่าเขาเจ้าซองหน้าต่างเห็นนอนอยู่ในกุดว่า
อืม
เกือบเป็นเขาเจ้าวันพังประตู
บ่ฮู้เมื่อเลยติครับปู
บ่ ไป เขาเจ้าว่าเอา แตะเก่าปูบ่ได้ตื่นสวยปานนี้ ปูอั่น พวกเพิ่นว่า บ่เห็นเพิ่นออกมาเลยว่าซั่น ปูอั่นนั่นปูเฒ่าๆ
ค่ะ
ปูอยู่น้ำกันนี่
วันนี้ไม่ออกเลยพากันมาเลยแม่นบ่ปู
เออไม่ออก ย่านเรามาเรามันยางอ้อมกุดอยู่ เราไปส่องเบิ่งหน้าต่าง เห็นนอนอยู่ในหันว่าซั่น
โอ้ พี่น้องเพิ่นเกิดความสงสัยอย่างใหญ่เลยมันบ่ปู
เออแต่เก่าปูอยู่จะตื่นแต่ตี 3พุ่น ตื่นขึ้นมาก็มานั่นบ้านนี้หัน
แม่นอยู่
มันผิดสังเกตจนสวยแล้วเนาะ ว่าเอาปูก็ตื่นสวยเด้ก็เลยว่าโอ้ย ข้าไปทั่วนรกสวรรค์อยู่ซั่นเนาะ <laughs> พอกันอย่าง
ฝันติครับปู
แม่น
ฝันว่าจังไดครับปู
ฝันว่าไป <coughs> ก็จังไป กราบพระพุทธเจ้านี่ล่ะ เพิ่นอยู่เทิงๆพุ่นดิ ปูนอ้วนนั่งซะแล้ว เบิ่งหนังไส้อิ๋วหลายบ่วะ
<laughs>
<laughs> พายุไล่ไหม
อ๋อแบบนั้นเลยแบบก็ได้ที่เบิ่งในหนังในไส้เอียวเลยติจ้า
แม่น
โอ้
ไปนั่งฟังเพิ่นนั่นบรรยายธรรมไหม
คือจังในหนังเลยบ่ปู
เออ เพิ่นก็นั่งอยู่เทิงพุ่น
ปูก็ไปนั่งฟังเพิ่น
แม่น
คือจังคล้ายๆเพิ่น เทศนา
เออเพิ่น
ธรรมบรรยายธรรมะให้ฟังนี่ติจ้า
บรรยายธรรมไหม อันเดียว
ไปนั่งฟังเพิ่นจนว่าลูกติปู
บ่ลุกเลยแหม
จนแม่ออกมาล้อมกุฏิติ
โอ้ย เกือบมันก็เจ้าพังประตู ก็เจ้าจนมาจังหันเบิดแล้วเนาะ
ครับ
มันกับแปลกติปู
เออ
ปูจะแปลตัวเลขว่าจังไดบัดนี้ปูแปลอยู่บ่ค่ะตัวเลข
319 319
319
แม่น
319
ปูตีความฝันเนาะ
แม่นตัวเดียวเด้อ
ตัวเดียวเลย
319
319
แม่น
เลขฝัน 3มาอยู่หลักร้อยตัวนี้แถวนี้
39มันเป็นดับเด้
39มันดับเด้ อย่าไปเอาเด้กันเอา36นั่นล้วนในสูตรมันมีอยู่นะ
ก็บ่เอาแล้วเอาอยู่นี่นะ
แม่น
ฝันนี่319ตัวเดียวเท่านี้
ตัวเดียวแค่นั้น
ให้ไปตัดเอา
แม่นให้ไปตัดเอา
3993กับบ่ต้องไปซื้ออยู่แล้ว
บ่เพราะว่ามันเป็นเลขดับไปแล้ว
1331กับดับ ได้แค่19เนี่ย
แม่นได้แค่19คือเก่างวดนี้
ตัวเดียว
แม่นเลขฝันน่ะ
FC เห็นสิกลับก็กลับได้แค่3ตัวกลับได้แค่319 391เท่านั้น
แม่น
กลับเอา9กับ6เอาเนาะค่ะปู
เออ9กับ6เอาได้อยู่
เป็น316ก็ได้
เออ316ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่า16มันบ่มีเลขดับ
ค่ะ
36ก็ได้นั่นล่ะมันจะสำนั่นล่ะ
จังค่อยสิถือเนาะ
แม่นแต่ว่าเบิ่งไปเด้อ6กับ7มันเป็นเลขหลัก10เด้อ
โอ้คันสีเอาเปลี่ยน6เป็น9เนาะปูเนาะ กลายเป็น361
361
ได้ซ้ำนั่น
ได้ซ้ำนั่น
คันสิกลับหัวเก้าเป็น6เด้อค่ะความฝันฟัง
แล้วก็63ก็ได้ซ้ำนั่น
ค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิกลับบอกว่า6336ก็แล้วแต่
แต่ตะมักบ่
เออ1661ก็แล้วแต่เพราะว่าหัน39น่ะมันดับ
นี่บ่ปูมีเท่านี้บ่ปู
แม่น
งานบ่
งานนี้ซ้ำนั่นน่ะ
เอาตามนี่แหละที่ปู
ตามนั้นน่ะ
6กับ7นี่อยู่หลัก10
ก็เลขคำนวณนี่อันนั้นมันก็สิ361
โอ้เป็น361
แม่น163 361อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ถ้าเป็นเลขสามตัวมันบ่ปู
แม่น เป็นเลขสามตัวได้นี่ เลขสามตัวเลขคำนวณนะ เพราะว่าเลข คำนวณมัน แต่ว่า เก้านี่ กันเก้ามัน ลงล่างนี่เปอร์เซ็นต์ก็มีอยู่ เก้าลงล่างเอาเก้าอยู่หลักหน่วย
ถ้าลงล่างเอาเก้าไปอยู่หลักหน่วยติปู
แม่น19ซื้อรถ
ผมก็ถือหลักไอ้ตัวนี้อยู่นี่ก็ได้เขียนอยู่คันลงล่าง
แม่น
ก็เป็น19
19แล้วอยู่ว่าซั่น <laughs>
ดับบนล่างเด้อพี่น้องไปกลับด้วยนี่แหละครับ ดับอยู่สั่งมั่งปูว่างวดที่ผ่านมาก็อยู่
ถือเลขดังบันไดก็สร้าง
สั่งมั่งงวดนี้ก็สิมาเจอเลขดังเนาะปูเนาะ
งวดนี้ก็จะมาเจอเลขดังอีก
อยู่สั่งมั่งคือเก่า
กันตัว15นะมันดับเฮาก็เอา16ล่ะ ตัวมันบ่ดับเนาะ ยังว่าเมื่อกี้เนี่ย เกือบมันออกเป่าเนาะออก272ออกคันออก722นี่เวียนกรรมเลยตัดถิ่มใช่ไหม22 เก้า
ก็เป็นได้19ที่ปูว่าคันเห็นลอตเตอรี่หยิบจับไว้เลยเนาะค่ะ
งานเป็นได้ 19ตัวนั้น เห็นลอตเตอรี่
เก่าถ้าลงล่างถ้าลงล่างอยู่หลักหน่วยติปู
อยู่หลักหน่วย
คันบนสิอยู่หลักร้อย
กันบนจะรู้หลักร้อย กันบน
หลักร้อยกับหลักหน่วยหลักสิบเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
แต่หลักหน่วย หลักสิบเป็นไปบ่ได้บ่มีหลักสิบ หลักสิบกับ19
79กับ19เป็นไปได้หลายติปู
เป็นไปได้หลาย นี่ล่ะมีสองคู่นี่ล่ะบนเป็นได้แค่79
เก่ามา เป็น79มันว่าอยู่บนติปู
79 69แค่นั้น
ครับ
สองตัวแค่นี้ล่ะ
เท่านี้มันว่าปู
งาน
สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อครับ
สาธุสาธุ
มืดมาแล้วมาแล้วมาแล้วปู
มาแล้ว ให้มันมาเนี่ย